สุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 14 คนที่เกรงกลัวพระเจ้าอยู่เสมอก็เป็นสุข แต่คนที่ทำใจของตนให้แข็งกระด้างจะตกในความยากลำบาก ข้อนี้บอกว่าถ้าไม่อยากเจอความยากลำบาก อย่าทำใจให้แข็งกระด้าง แต่ทำตรงกันข้ามทำใจให้อ่อนไหวอ่อนไหวต่ออะไร ต่อพระเจ้า คือเกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าคำว่าเกรงกลัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอุปนิสัยที่ขี้ขลาดขี้กลัวจงเป็นคนขี้กลัวอยู่เสมออันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ความหมายตรงนี้นะครับแต่หมายถึงว่าคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าคือคนที่ใจแข็งกระด้างไม่แคร์พระเจ้าทำอะไรก็ไม่เกรงใจพระเจ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่เกรงกลัวพระเจ้าแต่งั้นคนความเกรงกลัวนี้จึงหมายถึงว่าโอ้ทำอะไรก็โอ้เดี๋ยวพระเจ้าจะเสียใจหรือเปล่าโอ้ทำอย่างนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมเนาะโอ้พระเจ้าพอพระทัยหรือเปล่าโอ้ทำอะไรเกรงใจพระเจ้าไปหมดเลยอันนี้เรียกว่าคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุขก็คือก็จะได้รับพระพรโยเซฟมีลักษณะแบบนี้ตลอดชีวิตของเขาโดดเด่นที่สุดคงอยู่ในปฐมกาลบทที่ 39 ตอนที่ภรรยาของโปติฟาภรรยาเจ้านายเนี่ยพยายามจะมาหลับนอนกับโยเซฟสุดหล่อแต่โยเซฟก็ปฏิเสธแล้วก็หนีจากภรรยาของเจ้านายเพราะเขาเกรงกลัวพระเจ้าและแน่นอนสุดท้ายปลายทางของโยเซฟผู้เกรงกลัวพระเจ้าเช่นนี้ได้รับพระพรมากมายตรงกันข้ามกับฟาโรห์แห่งอียิปต์ในสมัยพระธรรมอพยพซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าฟาโรห์มีใจที่แข็งกระด้างต่อพระเจ้าดื้อดึงไม่เชื่อฟังดื้อรั้นแล้วสุดท้ายก็พบกับหายนะทั้งประเทศชาติแล้วก็ตัวเขาเองพระพรอยู่กับผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าเสมอใครก็ตามที่ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าเตรียมพระพรเอาไว้สำหรับชีวิตของเขาอย่าให้ความกลัวที่มีต่อมนุษย์ทำให้เราละเลยที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเพราะว่าความกลัวมนุษย์คือเกรงใจมนุษย์ก็เลยไม่เกรงใจพระเจ้าเนี่ยไอ้ความกลัวแบบนี้เนี่ยไม่ได้นำความสุขมาสู่ชีวิตแต่จะนำปัญหามากมายมาสู่ชีวิตถ้าโยเซฟเกรงใจนายหญิงใช่ไหมนายหญิงบอกว่าให้ไปนอนด้วยโอ้ยคือไม่ทำตามนายหญิงเราต้องเดือดร้อนแน่ๆอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกอะไรถ้าโยเซฟเกรงกลัวนายหญิงแล้วก็ไปหลับนอนกับนายหญิงของตนเนี่ยก็คือการไม่เกรงกลัวพระเจ้าคิดว่าชีวิตของโยเซฟคงไม่ได้จบสวยงามงดงามเช่นนั้นในเหตุการณ์ทุกๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันจะมีข้อสอบแบบนี้เข้ามาเป็นระยะระยะเสมอเกรงใจมนุษย์ดีหรือเกรงใจพระเจ้าดีกลัวมนุษย์ดีหรือยำเกรงพระเจ้าดีให้เราเลือกเกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าอย่างไรก็ดีคำว่าเกรงกลัวพระเจ้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกลัวแบบทาสที่หวาดกลัวพระพิโรธหวาดกลัวการลงโทษไม่ได้หมายถึงการที่ว่าโอ้โหถ้าเดี๋ยวเราไม่ทำพระเจ้าจะต้องลงโทษเราเราเลยกลัวพระเจ้าอันนั้นเป็นลักษณะของทาสอันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ไม่ไว้วางใจในพระคุณของพระเจ้าหรือสงสัยในความรักของพระเจ้าความรู้สึกหวาดกลัวการลงโทษที่มาจากพระเจ้าจะนำไปซึ่งความทุกข์ทรมานใจ ไม่ใช่นำไปซึ่งความสุขหรือนำซึ่งพระพรใครก็ตามทำอะไรกลัวพระเจ้าลงโทษกลัวพระเจ้าไม่อวยพรกลัวพระเจ้าลงโทษอย่างเงี้ยไม่มีความสุขเพราะว่าต่อให้คุณไม่ทำอันนี้เดี๋ยวคุณจะไปกลัวนะอีกกลัวแสดงว่าตลอดชีวิตเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตลอดชีวิตเลยแบบนี้ไม่มีความสุขแต่ความเกรงกลัวในที่นี้หมายถึงความเคารพยำเกรงแบบบุตรที่ยำเกรงต่อคุณพ่อความยำเกรงพระเจ้าในความดีเลิศของพระองค์ในความประเสริฐของพระองค์ในความรักของพระองค์ในความใจดีของพระองค์เราก็เลยยำเกรงพระองค์ซึ่งอาการแบบนี้ความยำเกรงพระเจ้าแบบนี้เนี่ยข่าวดีก็คือว่าพระเจ้าได้เป็นคนที่ใส่และวางสิ่งนี้ไว้ในจิตใจของประชากรของพระองค์แล้วโดยการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์หากคุณเป็นคริสเตียนแท้หากคุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตความยำเกรงพระเจ้าแบบนี้จะมีอยู่ในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนมันจะเป็นความยำเกรงพระเจ้าจนไม่อยากจะทำบาปยำเกรงพระเจ้าจนโอ้ยไม่สามารถอยู่ในบาปอีกต่อไปได้เวลาทำบาปแล้วก็อยากจะกลับใจใหม่ไม่อยากจะอยู่ในบาปอีกต่อไปมันจะเป็นความยำเกรงพระเจ้าว่าโอ้ใช่ใช่ใช่ฉันไม่ควรทำสิ่งนี้โอ้ใช่ใช่ใช่ฉันน่าจะทำสิ่งนี้ฉันอยากจะทำสิ่งนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่ความเข้มแข็งของจิตใจของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเกิดจากความสำนึกในพระกรุณาของพระเจ้าสำนึกในสิ่งดีที่พระเจ้าทรงทำกับเราแล้วมันก็เกิดความยำเกรงในหัวใจของเราซึ่งความยำเกรงนี้จะเกิดขึ้นเสมอทั้งในเวลาส่วนตัวอยู่คนเดียวอยู่2ต่อ2กับพระเจ้าหรือในครอบครัวหรือในธุรกิจหรือในคริสตจักรหรือในการเข้าสังคมกับที่ทำงานหรือที่ใดก็แล้วแต่เนี่ยจะมีความยำเกรงพระเจ้าอยู่ในชีวิตของผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเหตุนี้เนี่ยใครก็ตามที่ต้อนรับเชื่อพระเยซูแล้วจึงมีอาการอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าเขาไม่สบายใจเวลาทำบาปเขาอยากจะกลับใจเวลาทำบาปมันมีความยำเกรงพระเจ้ามีความเกรงกลัวพระเจ้าอยู่ในจิตใจเราลองสำรวจชีวิตของเราดูสิครับเห็นไหมครับเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วมันเกิดขึ้นเองอัตโนมัติเราไม่ต้องโอ้ต่อไปนี้ฉันจะต้องยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่มันเป็นความยำเกรงพระเจ้าซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทำให้เกิดขึ้นในตัวของผู้เชื่อสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงทำสิ่งนี้น่าเสียดายที่หลายครั้งคริสเตียนอย่างเราผู้มีความยำเกรงพระเจ้านี้เนี่ยก็พยายามกดแล้วก็ปิดมันแล้วก็เอาค่านิยมของโลกเอาความกลัวมนุษย์หรือเขาอะไรมาปิดบังไอ้ความยำเกรงพระเจ้านี้ประเด็นนี้สำคัญนะครับก็คือว่าเราไม่ต้องไปใส่ความยำเกรงพระเจ้าเพิ่มขึ้นในชีวิตของเราความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยมีอยู่แล้วในชีวิตของเราเพียงแค่เราให้มันปรากฏออกมาอย่าให้เอาถังครอบไว้อย่าให้ไอ้ความกลัวมนุษย์ความอะไรแต่ว่าให้เราปล่อยความยำเกรงพระเจ้าสำแดงความยำเกรงพระเจ้าออกมาคือตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรง ทำงานในจิตใจของเราสำหรับคริสเตียนเขารู้เลยคริสเตียนแท้เนี่ยรู้เลยว่าโกงเงินบริษัทดีหรือไม่ดีโกงแบบมีคนเห็นกับโกงแบบไม่มีคนเห็นอันไหนดีกว่ากันเขาก็รู้เลยทั้งสองอันไม่ดีแล้วเขาก็ไม่อยากทำเป็นความยำเกรงพระเจ้าที่อยู่ในหัวใจของเขาแต่สุดท้ายเขาทำหรือไม่ทำเนี่ยก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็ยังมีคริสเตียนบางคนไปโกงเงินบริษัทเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าแม้เขามีความยำเกรงพระเจ้าแต่เขาไม่สนใจไม่ใส่ใจความยำเกรงพระเจ้าเขาเอาความโลภหรือความกลัวมนุษย์หรือความกลัวอะไรบางอย่างเข้ามาปิดบังและครอบงำไอ้ความยำเกรงพระเจ้าด้วยเหตุนี้ชีวิตของคริสเตียนหลายคนจึงไม่ได้ดำเนินชีวิตในความยำเกรงพระเจ้าซึ่งทั้งที่มันมีอยู่ในตัวของเขาแล้วพอไม่ยำเกรงพระเจ้าจึงไม่สามารถมีความสุขได้คริสเตียนจำนวนมากจึงไม่สามารถมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างเป็นพระพรกับคนอื่นว่าโอ้ฉันมีชีวิตเต็มไปด้วยสันติสุขเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีชีวิตเขากลับเต็มไปด้วยความทุกข์โศกเศร้ากังวลเครียดความหวาดกลัวสถานการณ์ต่างๆมากมายพระเนตรของพระเจ้าเฝ้าอยู่เหนือมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์หัวใจของพระเจ้าจดจ่ออยู่กับคนที่ยำเกรงพระองค์พระองค์ยินดีในตัวเขาพระองค์ได้ตั้งทูตสวรรค์ที่จะปกป้องเขาเอาไว้และพระองค์พร้อมที่จะอวยพรและจัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับเขาโดยพระคุณของพระองค์นี่คือพระพรของคนที่ยำเกรงพระเจ้าแต่คนที่ใจแข็งกระด้างจะตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากเขาใจแข็งกระด้างต่อความยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าทำงานในจิตใจของเขาให้เขาสารภาพบาปแต่เขาก็ไม่สารภาพให้เขาละทิ้งบาปเขาก็ไม่ละทิ้งบาปมันมีอยู่ในใจไงมีความยำเกรงพระเจ้าในใจแต่ไม่เอาแข็งกระด้างต่อความยำเกรงพระเจ้าในชีวิตของเขาสุดท้ายเขาจะตกในที่นั่งลำบากตกในความยากลำบากเขาเป็นเหมือนกับผู้ที่กำลังท้าทายอำนาจของสวรรค์เป็นผู้ที่เสริมกำลังตัวเองในการทำสิ่งที่ชั่วร้ายโดยการมีใจแข็งกระด้างไม่สำนึกผิดซึ่งสิ่งนี้จะนำอันตรายและความยากลำบากมาสู่ชีวิตของเขาคนเช่นนี้จะตกลงไปในเหวแห่งบาปที่เลวร้ายมากขึ้นเพราะเขาไม่ยอมยำเกรงพระเจ้าเขาไม่ยอมตอบสนองต่อความยำเกรงพระเจ้าในชีวิตของเขาแน่นอนครับคนที่ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็ปลายทางเขาจะเป็นเช่นนั้นเขาแข็งกระด้างไม่กลับใจทำบาปอย่างไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ทำเช่นนั้นต่อไปสุดท้ายปลายทางเขาเป็นหายนะแต่เราผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตมีความยำเกรงพระเจ้าอยู่ในชีวิตอย่าให้เราแข็งกระด้างต่อการเตือนการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราดังนั้นจงยำเกรงพระเจ้าอยู่เสมอให้ความยำเกรงพระเจ้าที่มีอยู่ในเรานี้สำแดงออกมาเป็นการกระทำเป็นคำพูดเป็นพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตแบบยำเกรงพระเจ้าท่านสามารถทำได้มันมีอยู่แล้วในตัวท่านสำแดงออกมาอย่าให้ใจของเราแข็งกระด้างต่อการเตือนของพระเจ้าเพราะว่าผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าจะพบกับความสุขในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตจงยำเกรงพระเจ้าเถิด